เอ้ยจินงัวจินควายบะไก่นายแหนงวันนี้แมลงจะกินลับซะ
ดีเจเนี่ยโอ้ย
อีปอยแม่พอนะครับนะ เนี่ยครับแมงมันบ้านดีเจเมเม จะธรรมดานะครับ
แม่พันจีตะการมาต่อหัวแม่เนาะ
ออกบนซีเมนต์นะครับพอแล้ว
หัวจุ๋มเนาะ
พอทอทอทอตายเฮียต้า
น้องมาไทยต่อหัวจุ๋มนี่แหละ
นี่นะนี่นะ
หัวจุ๋มนี่แหละ
เนี่ยนักข่าวกับอาเจมาไทย นักข่าวปุ้นเปิ่นไปทำข่าวไก่สิ้นจือปุ้น
หัวจุ๋มเนี่ยเนาะน้องไทยต่อหัวจุ๋มนี่นะ
จะได้ไหมอันนี้จะได้อ๋อ นี่ครับมันจะธรรมดานะแมงมันบ้านนี่เจเมนี่เคี้ยวไปเคี้ยวเล็ก
น้องไทยต่อหัวจุ๋ม
มันออกซีเมนต์ครับผม
ออกไหนปะเนี่ยนะ
ออกซีเมนต์เหมือนกัน
อ่านก่อน
อันนี้คือจะได้ครับละหลานมาแก้แมงมัน
ครับ
งามก็
น้ำจะได้
งามงาม
เจ้าเขาไม่นอนมาดใจไทยไทย
เอ อนี่นี่งามก็
โอ้
ตายเฮต้า
เข้าใจเข้าใจ